สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปู่กับย่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวหว่านข้าวไว้นาโคกจ้ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ มื้อนี้ครั้งแรกที่ได้มาเห็นข้าว ซื้อปุ๋ยก็ซื้อมาให้ย่าหว่านเอง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าข้าวนาโคกเฮาสิงามบ่ได้เกี่ยวบ่จั่งซี้นะจ้ะ
ไปพี่น้องไป
ไปดูกัน มีห่วงอยู่จ้ะโคกโคกอีหลีเด้ นาโคก โชคดีปีนี้ฝนดีจักหน่อย ให้เบิ่งผลผลิตทางหลัง แตนแตน แต่จี้หม้องนี้เฮาสิ ปลูกมันแหมค่ะ ปีกายนี่ก็บ่ได้ข้าวแล้งแรงปลูกมัน ปีนี้เพิ่นก็เลยว่ามันมีฝนจักหน่อยหว่านล้าๆเด้ล่ะจ้ะพี่น้อง หว่าน วัง เขาเอิ้นหยังเดือน กรกฎาสิงหาติ นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ โชคดีว่าฝนมันดีเนาะ ฝนดีโดน ช่วงนี้มื้อนี้ยังรินๆปรอยๆอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย เขากำลัง ก้มติบ้านเฮาเอิ้นภาษาบ้านเฮาเนาะเขากำลังก้ม ถอกแล้วใส่น้ำนมแล้วกำลังก้มจักหน่อยอีก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิพอเกี่ยวคิดว่าสิ ใช้รถเกี่ยวอะค่ะเกี่ยวมือคือสิบ่ไหวดอกมันก็หลายเติบอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็น นาโคก โคกอีหลีจ้ะอยู่เทิงโคก เป็นไร่เก่านั่นล่ะไป ไร่เก่าที่จี้มันปลูกอ้อยปลูกมันน่ะจ้ะ ย่ากับปู่ก็ มีความภูมิใจจักหน่อยจ้ะว่าเราเฮ็ด นาได้เกี่ยวอยู่พู้นน่ะงามอยู่ค่ะพี่น้องพู้น เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นข้าวเหนียว ฟากทางนั้นขาวๆ ฮวงขาวๆน่ะข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอยู่สองไร่ก็สิประมาณอยู่ไร่กว่าเนาะ นอกนั้นเป็นข้าวเหนียวหมด ข้าวเหนียว ทางนี้สิมีปนหญ้าจักหน่อยอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วนทางพู้นข้าวล้วนๆ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ บ่ได้ซื้อข้าวกินแล้วปีนี้ จ้ะ ย่างไปหาปู่ อลิสเก็บบักพริกอยู่พู้น ย่าเฒ่า น้องอลิส โพนเดียว ป๊าด หน่วยงาม
มื้อนั้นมาเก็บได้แต่ว่าเครื่องคู่
ขี้เกียจ
เป็นช่อเลยนี่
ปั่นกันอยู่ มันดก
อยู่โพน อยู่โพนอยู่นะ
บ่ได้หดน้ำจักเทื่อปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ยาก็บ่ได้ฉีด
ปู่เฮ็ดหยังปู่
สวัสดีครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังจักแนวบักพริกซุ่มแล้วต้องไปดีดแล้ว
เก็บบักพริก
ยาก็บ่ฉีดปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
บักพริกกับบักเขือเคีย
บักขี้เกียจเกีย
เอ้ มันมีหน่วยสุกไป
น้อยสุกยาเก็บไปแล้ว
ข้อยเก็บมื้อนั้นข้อยเมียว่าซั่น
ดิ
มันบ่แล้วเป็นมันหลาย
ตากอยู่นำดงนั่นก็แม่นติ
ข้อยก็เก็บเอาอยู่นี่ข้อยไปสาดใส่ดง
เก็บเอาแหม พู้นน่ะหน่วยแดงๆ
ข้อยก็เลยว่าโอ้กูสิคร้านเก็บเด้ว่าซั่น
โพนเดียว
หน่วยน้อยว่าซั่น
พริก พริกเยอะ แต่ว่าแซ่บเดะนี่ กินกับแหนม
มันอันนั้นมันหอมเด้บักพริกบ้านเฮามันบ่ได้ใส่ยาสี
นี่
ซั่น
บ่มีถุงนะเดี๋ยว
บ่มันบ่มีถุงหรอกก็ปกติบ่มีแนวใส่อยู่
เก็บใส่หมวก
โอ้บ่ได้
<laughs> แสบหัวบ่
ยามเจ้าของสิไปใส่สิเฮ็ดจั่งใด
โอ้โห พริก พริกสดๆ
ดก
เอาไปคั่วกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
นั่นล่ะมัน
แซ่บขนาดนี้
ข้อยว่ามันก็สิอิ่มอยู่ดอกแม่ยายนั่นเลาว่านี่แม่ยายแหลม
นี่แหละ พริกแซ่บพริกหอม
ข้อยก็สิกินนำโอ้จักข้อยย้านน้องนี่บ่คุ้มพอนาเนาะ
ได้
คุ้มหม้องใดเด้อ พวกพ่อใหญ่ขึ้นลงไปเป็นหยัง
ก็คือ ว่างมันก็ จักถุงอ่ะสามถุง
เจ้า
ซื้อสักสามถุง
เอาเจ้าให้พ่อใหญ่ก็สิได้หน่อยถุง
ข้าวเจ้า
งามเด้ข้าวเจ้านี่
คนละฝ่ายทางพู้น ข้าวเจ้าทางพู้น
ให้
เด้ให้นั่นเด้ข้าวเจ้าสองให้ขึ้นไปทั้ง
บัก สองให้จังแล้วก็ข้าวเจ้าเรียกข้าวเจ้า
สองไร่
สีเหลืองเหลืองนั่น
แม่ข้าวเจ้าเบิดนี่
สีขาว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแต่ยังนี่ก็ไม่หน่อยถุง
ยอดสีขาวขาว ตายพายก็มีอยู่ หั้งบ่หลาย
เกียมหญ้าเกียมอยู่บ่แม่นบ่ได้
โอ้ มันบ่ได้แก่ มันบ่เป็นไปขี้เดียดนี่มัน
จ้ะ
ตั้งเขาอยู่นี่
รีวิวปลาข้าวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ของเพิ่นคืองาม
บักพริกก็ อั่น บ่มีถุงใส่เลยบ่เก็บ
แต่ลางหมอเขาไม่นำ
เสียงดังแหน่ก็อภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ขออภัยด้วย มันอยู่ทุ่ง ลมก็ถ่อ
เงินไปซื้อ
ไปดูข้าว ไปดูข้าว ข้าวนาโคก อันนี้ไถไว้แล้วก็บ่ได้เฮ็ดนี่ เสียดายอยู่ มันแล้งว่าหั่น คิดว่าสิบ่ได้เกี่ยว ไถแล้วก็บ่ได้เฮ็ด 2 ไร่พู้นตั่วนะ ว่าสิปลูกมัน แต่สิเป็นตาปลูกบ่ มันคือจั่งซุ่มซุ่ม ซุ่มหลายจนว่าได้ปลูกข้าวพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ปกติก็ปลูกมันปลูกอ้อยแหล้ว คันปลูกอ้อยบ่เป็นหยัง คันปลูกมันน่ะเน่า ได้หน่อไม้ไปพร้อม เมียแกงพร้อม มานาเบิ่งข้าวก็ได้หน่อไม้พร้อมจ้าพี่น้อง กำลังให้ปู่ขุดอยู่นี่ พ้อหน่อไม้หน่อหนึ่งพอดี บ่มีเสียม เอามีดสับเอา เอายากบ่ เออ หน่อไม้หน่อหนึ่ง มันมีหมู่มันอยู่เฮือน ต้มไว้แล้ว ยายเอาไปให้ เดี๋ยวไปแกงใส่กัน แกงใส่กัน โอ้ เอายากเติบ มันมีหนาม หักลงมาเลยพ่อ ถม ถม ถมขึ้นไว้เนี่ย <laughs> หนามกองหู ว้าว หน่อใหญ่ หน่อใหญ่จ้ะ ว้าว เสียดาย มันกลนบ่ได้ติพ่อ
กลนบ่ได้
หักเลยค่ะพี่น้อง เสียดายเนาะ หน่อใหญ่เติบอยู่
เสียมที่ได้อยู่
หาอีกก่อน ฝั่งทางพุ้นมีบ่บัดนี้ ขอไปอยู่นา เอาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ตั๊วเนาะ